สวัสดีค่ะทุกคน ADMIN AVA เองนะคะ วันนี้มีเรื่องหลอนๆที่ได้มาจากน้องสายไหมมาเล่าให้ฟังค่ะ ใครที่ชอบเรื่องผีๆหรือเรื่องลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ คำเตือนเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เรื่องมันเริ่มจากตอนที่น้องปลายฝน เพื่อนของสายไหมตัดสินใจมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในสมุทรปราการค่ะ โรงเรียนนี้อยู่ใกล้กับหมู่บ้านใหญ่ที่มีหอพักครูซ่อนตัวอยู่ สายไหมเล่าว่าหอพักครูเป็นตึกสองชั้น ปลายฝนได้ห้องพักชั้นล่าง ห้องที่สองนับจากด้านหน้า ที่น่ากลัวคือหลังห้องของปลายฝนเป็นบ้านร้างต้นไม้ขึ้นรกมาก ว่างๆปลายฝนก็ชอบบ่นว่าร้านขายของชำก็อยู่ไกล ต้องยืมจักรยานพี่ที่หอไปซื้อของกินตอนกลางคืน คืนหนึ่งปลายฝนเล่าให้สายไหมฟังว่า ตอนปั่นจักรยานไปซื้อของที่ซอยสิบเก้าโดนหมาไล่กัดแทบแย่ วันต่อมาเลยลองไปซอยสิบแปดก็เจอหมาไล่อีก แต่พอไปซอยสิบเจ็ดทุกอย่างกลับเงียบสงัด ไม่มีหมา ไม่มีเสียงเห่า บรรยากาศสองข้างทางวังเวง ทาวน์เฮาส์สองชั้นทรุดโทรม ต้นไม้รกครึ้ม มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ปลายฝนรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ปลายฝนกำลังนั่งเล่นเกม สายไหมก็ทักแชทมาชวนเปิดกล้องคุยกัน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากแล้ว ปลายฝนเปิดไฟในห้อง คอมพิวเตอร์หันหน้าไปทางหน้าต่าง ส่วนข้างหลังเป็นเตียง วันนั้นปลายฝนเปิดประตูหลังห้อง และประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าห้องตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ตอนที่คุยกันสายไหมที่อยู่กันหลายคนจู่ๆก็ถามว่าปลายฝนอยู่กับใคร ปลายฝนก็บอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมหมุนกล้องให้ดู คุยกันได้สักพัก ปลายฝนก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมา สายไหมก็ปิดกล้องไปแล้ว ปลายฝนถามว่าปิดทำไม สายไหมเลยถามย้ำว่าปลายฝนอยู่กับใคร ปลายฝนก็ยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆ สายไหมเลยบอกว่าตอนที่ปลายฝนเข้าห้องน้ำ กล้องที่ถ่ายไว้ มันค้างตรงหน้าห้องน้ำ เห็นปลายฝนกำลังจะเข้าห้องน้ำ เดินผ่านผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นห่มผ้าคลุมยาว ใส่เสื้อสีขาว และกางเกงสีเทา ปลายฝนไม่เชื่อสายไหมเลยส่งรูปให้ดูเป็นหลักฐาน ปลายฝนอธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เพราะกล้องสมัยนั้นไม่ค่อยชัด แต่ก็เหมือนผู้หญิงใส่เสื้อขาวกางเกงเทา อย่างที่สายไหมบอกจริงๆ สายไหมย้ำว่ารูปนั้นไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ตอนเช้า ปลายฝนเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ป้าข้างหอฟัง ป้าแกก็เล่าว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนอีสานมาทำงานก่อสร้างที่สมุทรปราการกับแฟน พักอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ดกันหลายคน แฟนเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อยและไม่ค่อยกลับมาหา ผู้หญิงคนนั้นท้องแต่แฟนบังคับให้ไปทำแท้ง เธอไม่ยอมแฟนเลยทิ้งไป ทำให้เธอคิดสั้นผูกคอตายในทาวน์เฮาส์ หลังจากนั้นวิญญาณของเธอก็เฮี้ยนมาก หลอกหลอนคนที่อยู่ในซอยจนคนเริ่มทยอยย้ายออกไป ทีละหลังทีละหลัง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมซอยนั้นถึงเงียบเหงา ป้าบอกว่าวิญญาณเพิ่งจะหยุดเฮี้ยนไปสามเดือนก่อนที่ปลายฝนจะมาอยู่ที่นี่ แต่ปลายฝนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ใช้ชีวิตตามปกติ จนกระทั่งวันหยุดครู ปลายฝนอยู่หอคนเดียว ตอนประมาณห้าโมงเย็น ได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ เสียงดังมากมาจากในห้องของตัวเอง ปลายฝนตกใจแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ หลายวันผ่านไปได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปเดินมา ก็ทำเป็นไม่ได้ยิน จนคืนหนึ่ง ปลายฝนพูดออกมาด้วยความโมโหว่า ถ้ามีจริงแน่จริง คืนนี้มาบอกหวยด้วย ถ้าถูก อยากได้อะไรก็จะให้แล้วก็หลับไป ในฝัน ปลายฝนเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง ได้ยินเสียงกอแก่กกที่หน้าต่างหลังห้อง หันไปดู เห็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวๆ เอื้อมเข้ามา ปลายฝนตกใจ คิดว่าเป็นโจรเลยหยิบมีดฟันไปที่มือนั้น ได้ยินเสียงกรีดร้อง แล้วทุกอย่างก็เงียบไป จากนั้นก็ได้ยินเสียงคนทุบประตูหน้าห้อง เห็นเงาดำเงาดำ รูปร่างเป็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง แล้วพูดว่าอยากได้หวยไม่ใช่หรอ ปลายฝนตอบด้วยความโมโหว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นก็ให้หวยมาสองตัว เช้าวันต่อมา ปลายฝนบอกน้องสาวให้ซื้อหวย น้องสาวดันลืมซื้อ แต่หวยที่ปลายฝันออกจริงๆ ปลายฝนเลยไม่ได้อะไรมาก ช่วงนั้นปลายฝนไม่อยากกลับบ้าน พี่ที่โรงเรียนทักว่าทำไมช่วงนี้หน้าตาหมองคล้ำ เหมือนโดนของปลายฝนก็ไม่สบายบ่อยมาก จนวันหนึ่งรู้สึกอยากกลับบ้านขึ้นมา เลยชวนพี่ที่โรงเรียนกลับบ้านด้วยกัน พอกลับไปถึงบ้าน ยายทักว่าทำไมผอมลง พรุ่งนี้จะพาไปวัด พอไปถึงวัดป่าที่คนนับถือกันมาก หลวงพ่อทักขึ้นมาว่าโยมมากับใครด้วย ปลายฝนหันไปมองก็ไม่เห็นมีใคร หลวงพ่อบอกว่าโยมนั่นแหละมีคนตามมาด้วย ปลายฝนเลยถามว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หลวงพ่อตอบว่าเป็นผู้หญิง ปลายฝนถามอีกว่าตามมาจากไหน หลวงพ่อตอบว่าจากที่ทำงาน ปลายฝนเลยมั่นใจว่าใช่แล้ว เลยถามว่าเขาต้องการอะไร หลวงพ่อบอกว่าเขาต้องการชีวิตของโยม เพราะโยมเคยขอหวย ถ้าถูก อยากได้อะไรก็จะให้ เขาเลยตามมาทวงสัญญาต้องการชีวิต หลวงพ่อบอกว่ายังดีที่ดวงยังไม่ถึงฆาต แต่ต้องรีบแก้ภายในสามวัน โดยการไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด ภายในวันเดียว แล้วเขาจะไม่มาก่อกวนอีกเลย ปลายฝนกับยายเลยรีบไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด หลังจากนั้นปลายฝนก็ไม่เคยเจออะไรอีกเลย ทำงานอยู่ที่ห้องนั้นจนครบหกเดือน แล้วย้ายไปทำงานกับเพื่อนที่กรุงเทพ สายไหมย้ำว่าเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ไม่ได้แต่งขึ้นมา ตอนนี้น้องเขาก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับเรื่องวิญญาณทวงสัญญา หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์หลอนๆอยากแชร์ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระ ขอให้หลับฝันดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ